อย่างการปัดสูตรเพื่อลดเจ็ดแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบห้า แถว A ข้อที่ หนึ่ง มองโจทย์เพิ่ม หนึ่ง เก้า มองโจทย์เพิ่ม หนึ่ง ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ หนึ่ง คือ เก้า หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซตศูนย์ตอบ หนึ่ง สาม ข้อที่ สอง มองโจทย์เพิ่ม สอง สอง มองโจทย์เพิ่ม เก้า ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ เก้า คือ หนึ่ง หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซตศูนย์ตอบ สอง สี่ ข้อที่ สาม มองโจทย์เพิ่ม สาม ห้า มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม สอง ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ สอง คือ แปด หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ เซตศูนย์ตอบ สาม ศูนย์ ข้อที่ สี่ มองโจทย์เพิ่ม สอง หก มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม สาม ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ สาม คือ เจ็ด หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ เซตศูนย์ตอบ สอง สอง ข้อที่ ห้า มองโจทย์เพิ่ม หนึ่ง แปด มองโจทย์ลด เจ็ด มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซตศูนย์ตอบ สี่ ข้อที่ หก มองโจทย์เพิ่ม สี่ หนึ่ง มองโจทย์เพิ่ม ห้า มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซตศูนย์ตอบ สาม เก้า ข้อที่ เจ็ด มองโจทย์เพิ่ม สอง หก มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม สาม ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ สาม คือ เจ็ด หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ เซตศูนย์ตอบ สอง สอง ข้อที่ แปด มองโจทย์เพิ่ม สาม ศูนย์ มองโจทย์ลด เก้า ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซตศูนย์ตอบ หนึ่ง สี่ ข้อที่ เก้า มองโจทย์เพิ่ม หนึ่ง สอง มองโจทย์เพิ่ม แปด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ แปด คือ สอง หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน เซตศูนย์ตอบ หนึ่ง สาม ข้อที่ สิบ มองโจทย์เพิ่ม สอง ห้า มองโจทย์ลด เจ็ด ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย หัก สิบ ออกและอย่าลืมใส่เพื่อน มองโจทย์เพิ่ม สาม ข้างบนข้างล่างไม่พอมองไปข้างซ้าย เพื่อนของ สาม คือ เจ็ด หักเพื่อนออกและอย่าลืมใส่ สิบ เซตศูนย์ตอบ สอง หนึ่ง